สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องครูเอริซ พาเที่ยวพากินนะคะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายลูกๆเต้าๆ มื้อนี้มากินลาบหมูจ้า ลาบหมูใส่บักกอก ลาบหมูใส่บักกอกแบบบ้านๆ บ้านๆ นะคะ แบบบ้านๆ อันนี้ผัก ยอดผักค่ะ ยอดผักเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะ เก็บมาเมื่อกี้นี่ อยู่สวนยอดผักบักใหญ่เลย ข้าวเหนียวบัดนี้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกองบักใหญ่ค่ะ ข้าวเหนียวกองบักใหญ่จ้า มา มา บัดนี้มากินนำกัน มากินนำกัน ก็แต่งหน้าสวยมาคือเก่า กินแบบบ้านๆ นะคะ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องป้องปาย มากินข้าวเช้านำกัน ลาบหมูค่ะ 9 โมงครึ่งแล้ว วางไว้ กินยอดผัก ลาบหมูใส่บักกอกบ้านเฮา ข้าวเหนียวบุ้ยเอา บุ้ยเอา คุยเอาเนาะ คุยเอา มันแซ่บแท้ ผักก็เก็บมาจากสวน แซ่บหลายจ้ะ มา มา มากินนำกัน มากินนำกันเด้อ สู่ผู้สู่คน พี่น้องป้องปายจ๋า มากินนำกัน มื้อนี้ก็ไปแล้วเนาะ พ้อกันใหม่มื้ออื่น มื้ออื่นสิหาแนวแซ่บๆ มากินให้เบิ่ง แจ่วปลาแดก มักบ่จ้า